ไปไม่ไปละ
ไปไหนดีไปไหนดี
เซเว่น
เอ้ยไม่ได้ เรากลับไปจุดล่าท้าผีที่เราล่ากันตอนม.4 ดีกว่า
ไปล่าท้าผีดีกว่า
เวลาท้าผีเฉยเลยไอ้เหี้ย
แฟนจะมากูอ่ะ
สวัสดีครับนี่คือคลิปที่เราจะไปเที่ยวพัทยากันนะครับผมก็หลักๆไม่มีอะไรนะครับผมไม่มีการบรรยายไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับจะมีแต่การไปอย่างเดียวนะครับผมไปดูกันดีกว่า
เมน ระวังตีนกูไว้นะ ระวังตีนกูไว้นะ
กูเนี่ยระวังตีนมึงไอ้เหี้ยกูริมหน้าต่าง หอมมากมั้งเว้ย
น้ำตกน้ำตก
ง่วงนอนนะพี่ผมหลับละไอ้เหี้ย ไม่ไหว
มึงอย่าเอาตีนขึ้นมาสิว่า
ร้าน บริเวณหน้าหาดตาแหวน นะฮะบริเวณนั้น เล่นน้ำได้มีร้านอาหารค่อนข้างจะครบครันแต่ถ้าใคร อยากเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่รถรอบเกาะขับรอบเกาะนะคะมันก็จะมีหาดเทียน หาดหน้าบ้านเดี๋ยวพี่จะเช็คราคาให้แล้วก็แจ้งความจำนงมาได้หรือใคร ไม่อยากเช่ามอเตอร์ไซค์อยากนั่งสอง
กลัวนะ แล้วเจ้าของแล้วอีกคนอื่นไม่กินอ่ะ
อ๋อขี้เกียจกินครับ สรุปเจอไอ้นี่เข้าห้องน้ำไปขี้นิกไปขี้อยู่นิกไปขี้อยู่ ถ้ามันพังขึ้นมาก็รับประกันให้หน่อยอะไรนะ ใช่แล้วครับเธอ
อยู่ด้านในนะเดินเข้าตรงโมจิเลยใน โมจิขายตรงเคาน์เตอร์
เฮ้ยโนเกียเห็นในตู้โทรศัพท์ด้านหลังปะ ไปแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนให้ด้วยดิเอาเฮ้ย กูกำลังเล่นมุกเลย
เราจะมานครสวรรค์ได้จริงๆได้ก็ต่อเมื่อเรา
มันนับว่าเป็นข่าวร้ายมากเลยนะครับผมที่คนอย่างผมนะครับเมารถแล้วอ้วกแตกกลางทางนะครับผมก็เลยโดนคนนะครับลงมติเสียงว่าให้มันนอนหลับไปเลยครับใช่ครับไม่ได้อัดคลิปนั่นเอง
น้ำไปซื้อด้านหลังนะ
ใช่ เบอร์เกอร์มึงอะ
นี่กระเป๋า กูใส่กระเป๋าตั้งแต่แรกเลย
เนาะ LPT5 เ
LPT3
เออเนาะ
LPT3
ฟรี โอเคเจอกันตรงริมชายหาดกันดีกว่า
ขอโทษเริ่ม
ถ้าเราฆ่าศัตรูอีกฝั่งได้หมดแล้วก็ไอ้เหี้ยแม่งมืดไอ้สัตว์เล่นมีไม่ได้รอตอนเช้าก่อนนะมึง
ก็
อุ้ย เรามาถ่ายคลิปกันดีกว่า โอ้ยเราขาตั้งกล้องมาถ่ายสด อะไรครับเนี่ย
ฝั่งนู้นเป็นของผู้หญิง
จริงเหรอ
ไม่ใช่มันสลับกันนี่
ไม่ใช่เหรอฝั่งนู้นของฝรั่งเศสใช่ไหมพี่
ใช่
ของฝรั่งเศส
ผมลองสิ
ก็มีผู้หญิงไง
อิสระอยู่แค่เพียงผ้าม่านอันเดียว ตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักแล้วแต่การเดินทางมาหลายชั่วโมงแล้วมีคนประสบ ความชิบหายทางรถยนต์แล้วสลบสลายไปนานกว่าหลายสิบชั่วโมง
มีคน ได้ทำการสำรอกออกมา
เออซึ่งคือกูเองนั่นแหละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันไม่มีแชมพูอ่ะมีแชมพูไหมวะ ไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนกูเตรียมพร้อมมานั่นแหละครับคือตอนเนี้ย
เป็นไง
แต่ไม่พอไม่พอ ตอนนี้ครับเราถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ LPT5 ครั้งนี้เรามา3คนนะฮะ
อีก2คน
อยู่ฝรั่งเศสเลยไม่ได้มา
เกิดเหตุขัดข้อง
เยอะเลย
คนตาย
เรา3คนก็เลยได้มาแทนนะฮะ เดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรมากแค่มาถึงที่พักแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเที่ยวที่ไหนฮะเกาะล้าน
เกาะล้าน
โคตรตึงโคตรตึง
ถ้าค่าเช่ารถถูกเดี๋ยวจะพาขับชนไอ้ผัด
ขับชนอ๋อชมเกาะล้าน เราไปกินอาหารที่เกาะล้านด้วยครับแล้วเมื่อกี้เพิ่งไปลงทะเลมาแต่ยังไม่ได้ถ่ายมีมเต็มนะครับเดี๋ยวถึงทะเลดีก่อนแล้วเดี๋ยวเล่นให้นะครับ
แล้วไปถ่ายมีใหม่พรุ่งนี้แหละ
เออ
ตอนเช้าๆตื่นเช้า7 โมงเข้าไป
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ถ่าย
แน่ๆคือรู้แค่ว่า6 โมงเราตื่นมากินข้าว8 โมงเราออกจากโรงแรมไปเกาะล้านนะฮะ
เราต้องทำเวลากับนักท่องเที่ยว
ใช่เราต้องทำเวลาพอดีกับนักท่องเที่ยว ตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่มานอน เช็คโรงแรมไปเฉย ไปแล้วครับไปเจอกันพรุ่งนี้
ครับ
เฮ้ยสวัสดีครับวันที่2แล้ววันนี้เราจะไป
หนาว
หนาวอ่ะพัทยาไม่มีฤดูหนาวใช่เหรอ โอเคครับ
ประเทศไทยเพื่อน
เรา จะไปเตะซ้ายเล่นตอนเช้านะผม ตอนนี้เก่งเขายังไม่อยากมาครับเดี๋ยวจะไปตรงเกาะล้านแทนมากกว่า เก่งแอดมาวะ
ว่า
แกมาว่า ถ้าครูจะไปแล้วบอกด้วยเด้อ
8 โมงอ่ะบอกเลย
แฟน7:50วะ
ก็สักจุดนี่เป็นรางก็ได้
ไม่เอาไปไขคดีนะครับแบบเรือ มาไม่ได้อะไรอย่างนี้เราถึงที่ทะเลแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราทำการตัดภาพไปเล่นมีมกันดีกว่า เป็นเรียนแบบตากล้องแบบแอบถ่ายกันใช่ไหม ก็จะใสก็ใสแหละมั้ง
ไม่มา
อะไรเพื่อน
ชี้ต่อมอง ลองโทรศัพท์ลงดิ
ไม่ เห็นเลย
เออมองมาชี้ไป
ไม่เห็นอะไรเลย
ชี้ช่างแม่งเฮ้ยไม่ถ่ายแล้ว
ข้อแรกนะครับเราควรเอา <laughs> รองเท้าไปไว้ด้านบนก่อน
ไม่ทันเลยครับ
มาทะเลครั้งแรกกับ CEO นะครับ แต่เอากระเป๋าวางอ่ะ เอากระเป๋าวางนั่นไง วางไม่ได้ก็รู้อยู่มาเดี๋ยวฉันสบายเอง เขาไป เราไม่มีหมาตัวไหนฆ่าไปใช่ไหม
มาเราไม่อยากถอดเพราะว่า ไอ้เท้ามันจะ
อันไหนคือเกาะล้าน
ฮะ
อันไหนคือเกาะล้าน
กูเดาว่านู่น
โอ้ยเหี้ยโคตรไกลอ่ะมีเรือขนส่งมีเรือยอชต์ด้วยดูดิเอ๊ะเรือส่วนตัววะเหี้ยแม่งตึง
เรื่องคนตัว
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะล้านกันครับแต่วันนี้เราจะมา เล่นทะเลรอๆกันนะตอนนี้ มันจะเป็นไอเห็นว่าขาวๆนี้มันไม่ใช่หินนะฮะแต่ว่าเป็นเศษของหอยนะฮะ
กัญชา
เกลือ นะครับผมคืนตอนเช้าประมาณนี้ครับผม
ที่หมาด้วยไง
จริงๆเราไม่ได้ถ่ายคลิปกินข้าวตอนเช้านะครับแต่ว่าเรามาถ่ายทะเลเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน
ลองเดินไปจู่ๆว่าหายตัวได้นะมั้ง
โอ้ ถ้าผมจู่ๆกล้องจูบตัดไปตรงทะเลก็รู้ๆกันอยู่ครับเกิดอะไรขึ้น น้ำลดใช่ไหมตอนนี้ตอนเช้า ตัดไปที่เกาะล้านครับ
ถ่ายคู่กับน้ำสิง
แหมยาวอะไรมากกับคนที่ไม่เคยมาทะเลครั้งแรกเลยครับผมปล่อยเขาเลยครับเขากำลังเปิดหูเปิดตานะครับผม <laughs>
มีบอลลูนด้วยบอส มองฝั่งทะเลนะครับ
ไปครับอีเด็กรีบจังวะ วู้ คลื่นโคตรแรงเลย ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะล้าน <laughs> ดาวเราอยู่ที่เกาะล้านแล้วนะครับผมนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยตอนนี้มีแค่ผมแล้วก็นิกนะครับกล้องเปียกน้ำผมมาแล้วแป๊บนึง โอ้ โอ้โห คลื่นโคตรแรงนะครับตอนนี้มือถือมาเพื่อน เฮ้ยมาดูเราเก่งแล้ว
ขอโทษทีจะกูแพ้อากาศหนาวไอ้สัส
เฮ้ยยังไง ตอนนี้ครับเราอยู่ที่เกาะล้านนะครับผมตอนนี้เราอยู่ตอนประมาณ 11 โมงนะครับผม ตอนนี้พวกเรามาพักร้อนกันนะครับเราไม่ต้องคิดงานที่อะไรทั้งนั้น
หนาวดีกว่าหนาว เพื่อน
ไป
กูปรับกันเลย
อ่ะไม่เอาเว้ย
มันนะ อยากจะแล้ว
วันนี้คอนเทนต์ไม่เน้นนะครับเน้นเที่ยวนะครับผมเราจะไปตัดอีกทีไปไปมาๆตอนมีช็อตสำคัญอะไรหรือเปล่าตอนนี้พวกผมขอไปเล่นน้ำแล้ว
มึงเอา
โอเคขอไปเล่นน้ำก่อนแล้วนะผมไปละทุกคนไว้เจอกันวิ่ง
บานาน่าโฟนจบทีนึง
ตอนนี้นะฮะเรากำลังอยู่ในช่วงเดินเที่ยวเล่นกับพวกรุ่นน้อง
ได้แถวหน้าหลุมไอ้เหี้ย ได้แถวชูนิ้วเดียว ตาย
การเที่ยววันนี้นะครับทำให้รู้ว่าร้อน ไม่ใช่นะ
ที่นั่งตรงไหน
อ๋อไม่ไกลเท่าไหร่นะแค่ประมาณ1 กิโล
ไม่ไกลเท่าไหร่1 กิโลเฮียกูสลบตรงนี้เลยดีกว่า
ว่าเดี๋ยวกูลากลงน้ำเองเพื่อน เอาว่าเดี๋ยวถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวบอกนะครับผมไปละ
สรุปจะตายแล้วแพลวไม่มีชีวิตรอดแล้วนะ
ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันนั่นเองนะครับผมพอดีว่านิกนะครับผมก็ต้องไปดูแลน้องเก่งก็ต้องไปดูแลน้องผมก็ต้องมาดูแลน้องนะครับผมซึ่งก็ทำให้เกิดมิตรภาพใหม่ขึ้นมานะครับผมในการเกิดเป็นกลุ่มเล็กๆพวกนี้ขึ้นมามาเที่ยวเล่นในเกาะแล้วก็ในพัทยาด้วยกันนะครับผม
อยู่ได้คลิปลง
กว่าจะได้อัดไอ้เหี้ย
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ที่จะได้อิสระ
ที่จะอยู่ที่ชลบุรีวันนี้
ที่เหลือต้องไปเป็นนรกต่อที่ลำพูน ลงนรกต่อที่ลำพูน
ตีกูว่ามา
โอเคนะครับผมจากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้ผมได้พลัดพรากจากนิกแล้วก็เก่งนะครับผมเลยต้องอยู่เป็นหางแถวนะครับผมเพื่อมาดูแล น้องๆนะครับที่ไม่ได้ทำอะไรแปลกๆนะครับรวมถึงตัวผมเองที่ไม่ได้ทำอะไรแปลกๆนะครับผมตอนนี้ครับเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับลืมที่ไปแล้วเพราะผมนอนไป ตอนนี้นะครับเราจะมาอยู่ในโซนของพวกแมงกะพรุนหรือว่าสัตว์ป่าตัวเล็กๆนะครับผมซึ่งตอนนี้ความรู้สึกของผมหนึ่งอย่างคือตอนที่มาถึงอ่ะผมเข้าใจ feel พวกตัวละครในอนิเมะที่มันมา พวกพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วครับว่าทำไมถึงมาพูดหรือว่ามาทำอะไรที่แบบมีความลับนะครับในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครับผมไม่รู้นะว่าอธิบายยังไงแต่มีความรู้สึกว่า feel มันได้อย่างนั้นจริงๆด้วย นะครับผม ซึ่งนะครับต่อไปนะครับมันก็จะเป็นการที่ว่าเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้นะครับเพราะคนเยอะมากๆครับเยอะแบบเยอะอะนั่นแหละครับผม ก็เรานะครับก็จะมาถึง
มันต้องเรียกไงจะมาวะแม่งอู้งานมันเนี่ย
หลายๆโซนนะครับผม ก็ถึงส่วนมากนะครับผมก็จะไม่มีสัตว์น้ำมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเพิ่งเปิดนั่นเองนะครับผมก็เนี่ยดูไปครับดูไป
อู้งานแม่งก็ออกมาเต้นไอ้เหี้ย มีอะไรครับมีอะไรครับ เฮ้ยฝั่งนั้นมีผู้หญิงสวยจังเลย
ก็หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับผมต่อไปนะครับเราจะไปต่อที่
คุณเธอสนใจไปเต้นใต้ทะเลกับผมไหมครับ
ตลาดน้ำตลาด สักที่อ่ะลืมแล้วโอเคไปกันเถอะ
เฮ้ยปลาอะไรตัวใหญ่ๆเลยเหี้ยกินได้ปะวะ
หมอ
อันนี้อะไรเมากัญชาเหรอตรงนั้นนะ
เฮ้ยนี่ไงมีตัวที่ไม่อู้แล้ว
เฮ้ยไหนเชี่ยแม่งน้ำอย่างขุ่นเลย เต้นเต้นโอ้ แล้วฉลามกูอยู่ไหนวะ
ปลากระเบนนกไม่เห็นมีปลากระเบนสักตัวเลย
โดนจับกินมาแล้ว
มีแต่ปลาหมอ
แล้วก็ปลาสาดี
ทูน่าเหรอ
ไม่ใช่
โอ้นี่ว่ากันเป็นฝูงฮะอันนี้ต้นไหนตัวผู้ตัวเมียเดี๋ยวดูมึงดูออกไหม
ดูไม่ออก
ตัวเมียสีใสตัวดำสีขุ่น
ตัวดำสีขุ่นแล้วทำไม ตัวดำคืออะไร
ตัวดำผู้
เอาตัวดำผู้ มองไงวะไอ้เหี้ย
มีมา
ที่นี่มีทำงานบ้างครับเนี่ย นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย โบ อ๋อโบหายแม่งไปแอบกินปลาปะวะ
ห้ามนั่ง
แปลว่ายืนใส่ได้
รองเท้าแตะอายุการก้อยก้อย
เนี่ยเขามาบอกโทษนะครับของการสูญพันธุ์
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร ไม่ชื่ออะไรไม่ชื่ออะไร
มันชื่อวอลลัส
ใช่ปะทำไมไม่มีเขี้ยวอ่ะ
เพราะมันโดนตัดเขี้ยวไปแล้ว
อ๋อเหรอ
อายูน
ไม่ชื่ออะไรไม่ชื่ออะไร ไปเดี๋ยวไปที่อื่นต่อดีกว่าเดี๋ยวนี้มันปัญญาอ่อนเหี้ย
เนี่ยทำไมมันร้องไห้ มัน
เฮ้ยมันเป็นคนจีนนะเนี่ย
ไม่ใช่
ปากกระเบนมีไม่มีคนจีนไอ้เหี้ย
เฮียปลากระเบนอยู่ที่จีนแน่เลยเฮียแต่อยู่จีนมานานเลยแต่มัน
เออ
ว่าแต่หน้าตามันเป็นยังไง
ไอ้เชี่ยกูเห็นโลมาใจคอไม่ดีเลย
เฮ้ยเชี่ยเฮีย เฮียวอน
อันนี้อะไรอ่ะ
แม่งเรียนปริญญาตรีได้ด้วย
โคตรตึง
ตึงจัดอ่ะ
กูยังเรียนไม่ถึงเลย ไอ้นี่จะต่อยแล้วดูดิแม่งไม่ชอบหน้ากันนะ
โอ้โหเฮีย
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวนี้ปลาไม่ใช่ธนูได้ด้วยไอ้เหี้ย
เฮียเกินเฮียวันนี้ ที่ในอนาคตปลาอาจจะยึดครองโลกก็ได้เลย
เนี่ยมันทำอะไรของมันวะ กูแปลกๆนะ
เฮียแปลกๆนะ เชี่ยแล้วเดี๋ยวนี้นกว่ายน้ำได้แล้วนะ
นกไม่ได้ว่ายน้ำมันโฉบเว้ยไอ้เหี้ย
เฮีย เชี่ยเล่นมายากลได้ด้วย
อะไรครับ เชี่ยมันโคตรตึงเฮ้ยไอ้เหี้ยในทะเลมีของอย่างนี้ด้วยวะ
ตึงจัง เฮ้ยที่ในทะเลมีของนี้ด้วย
กดทีมชิบหายมันเนี่ยนะ ในทะเลมีของอะไรกันด้วยวะ
เนอะ ปี๊บปี๊บเอ้ยของฝากนี่หว่า
ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้นะครับที่ว่าที่คือที่ไหนนะครับผมพอดีลืมแล้วแต่จำได้ว่าเป็นตลาดน้ำหรืออะไรสักอย่างแหละมาซื้อของฝากให้กับคนในครอบครัวนะครับผมซึ่งก็ตามสภาพนะครับผมที่ใช้เงินถลุงไว้ครับกด2วันที่แล้วแล้วนะครับวันที่3ก็เลยไม่มีอะไรต้องซื้อนะครับผม แล้วก็เพลงที่ได้ยินอย่างนี้ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าการที่ผมไม่ใส่หูฟังแล้วฟังเพลงอยู่เนี่ยมันจะเข้ากล้องด้วย <laughs> เอาเป็นว่านะครับเราจะมาดูนะครับว่าในนั้นนะครับเราจะมาซื้ออะไรมั่งนะครับผมปกติผมไม่ซื้อโอเคนะครับผมจบจากที่มาตรงนั้นครับเราจะมาดูเด็กม.5 ที่ใจกล้านะครับมากินหมึกช็อตนะครับผมซึ่งก็ตามที่ว่านะผมไม่มีเงินแต่ผมเน้นคอนเทนต์นะครับเน้นเกาะจากชาวบ้านนะครับผมก็เลยมาดูนะว่าน้องเขานะครับจะเป็นยังไงต่อนะครับหลังกินไปแล้วนะครับผมตอนนี้เก่งนะครับกำลังจะไปตามหากั้งนะครับผมเพราะว่าเขาอยากกินกั้งมากเลยแล้วก็ที่นี่นะครับมีความพิเศษอยู่ที่ว่าเราสามารถซื้ออาหารสดนะครับผมแล้วก็ให้เขาปิ้งหรือย่างให้เลยได้เลยนะครับผมตอนนี้แต่ก็ตามสภาพนะครับผมที่ไม่ได้พกเงินมาสักกระแดงนะครับผมก็เลยต้องมานั่งถ่ายคอนเทนต์นี่แหละครับโดยที่ไม่ได้กินข้าวนะครับแต่จริงๆกะจะไปใจจริงนะครับจะมีอีกที่หนึ่งนะที่เขาจะพาไปผมลืมไปแล้วว่าเป็นที่ไหนนะครับผม น่าจะอยุธยามั้งนะโอเคครับผมไปดูกันต่อดีกว่า
ปลาหมึกด้วย
เวน เอาให้มันนิ่งๆนะครับลองมันดิ้นในคอไม่เอานะ
เนี่ยเรากำลังฆ่ามันอยู่โอเคน้องได้แต้มบาปเพิ่ม1 EA
จริงๆวิธีการกินหมึกช็อตคือต้องเอาจุ่มปุ๊บดูดปุ๊บแดกเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่
มึงสภาพมึงแดกไปทั้งที่มันยังไม่ตายแล้วมันดิ้นในคอมึงพันคอมึงตาย
มัน
พ่นหมึก ไม่แน่ๆ
แตกในปากไอ้เหี้ยแตกคาปาก
ก็กัดหัวใช่ไหม
ไม่ก็กินทั้งอันเลยดื่มเข้าไปเลย
เออ
เดินไปเลย
ตายแล้วพ่นหมึกแล้ว
เออยกซดเลย
ซดเลยซดเข้ามาน้ำจิ้ม
เออซดน้ำจิ้มเลย
น้ำจิ้มซด
เออ
ไอ้นี่หมึกดำๆรสชาติเป็นไงวะ
มันก็คืออันนี้ไง
ลอง
ผมหน่อย
มันคือหมึกอ่ะ
ก็ติดจมูกติดปากใช่ไหม มาน้ำเดือด
ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับน้องเขายังไม่เป็นอะไรนะครับผมน้องเขายังมีชีวิตปกติสุขดีนะครับผมแต่แค่น้องเขาน่าจะช็อกแล้วก็หลับไป <laughs> โอเคนะครับไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่า
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปสู้ปืนใหญ่นะครับ
ได้ครับเอามือถือมาครับเอามือถือมาเอามือถือมา นี่มันเดินไปนู่นแล้วอ่ะมันทิ้งเราไปแล้วอ่ะ เนี่ยถ้าเราเอาปืนใหญ่เนี่ยไปให้
ชาวบ้านวันละจัน
บางระจันนะเออเราชนะไปแล้วเนี่ย แนวตรงแนวนอนแนวอะไร
ตั้งนะครับ
3 2 1 3 ลูก แต่ถ้าเราเนี่ยไม่ให้ชาวบ้านบางเนี่ยนี่ถ้าเราเนี่ยไม่ให้ชาวบ้านบางประจันนะเราชนะศึกไปนานแล้ว
มันส่งมาถึงไง
เออส่งไม่ถึงเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีระบบขนส่ง EMS ไง ถ้านับตามตรงแล้วนะผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคือเป็นคลิปพักร้อนนะครับขี้เกียจทำงานไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ทำอะไรเลยต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปอะไรมานานเนาะ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของม.6 แล้วนะครับผมก็เลยผมไม่มีเวลาทำมากสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับผมมาครับอย่าลืมกดติดตามช่องเรานะมันมีอยู่เรื่อยๆแค่ขี้ค้านทำเฉยๆเราดูภาพไป